สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสอง เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากนะ สภาพสวยๆก็ พบเจอไม่บ่อยนักนะครับ ในสนามก็ไม่ค่อยได้เจอ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสอง จัดสร้างในราวปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมานะ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นเหรียญที่ใช้บล็อกของหลวงพ่อแดงรุ่นหนึ่งนะครับ มาปั๊ม ก็ใบหน้านะครับ ถ้าท่านสังเกตดูนะครับ ใบหน้าของท่านก็จะเป็นรุ่นหนึ่งเลย เดะเลยเห็นไหมครับ ลักษณะพิมพ์ทรงอักขระเลขยันต์อะไรต่างๆนะครับ ตัวอักษรพวกนี้ก็จะเป็น เหมือนกับรุ่นหนึ่งนั่นแหละ พูดง่ายๆคือใช้บล็อกหน้าของรุ่นหนึ่งมา ปั๊มนั่นเองนะครับ อาจจะซูมให้ดู เหรียญนี้สภาพถูกใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เมื่อพลิกด้านหลังมาดูจะเห็นว่ายังมีคราบรมดำ นี่เห็นไหมครับ เป็นประหลอด ให้เห็นอยู่ แล้วก็รูเจาะนะครับ หูเหรียญขอบ ก็ยังมีความคม ยันด้านหลังยังมีความคมอยู่ ทีนี้มาดูกันว่าเหรียญรุ่นนี้ นะครับ เหรียญเนี้ยเขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะครับ เนื่องจากเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ คาดว่าจำนวนจัดสร้างประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญขึ้นไปนะ อาจจะ สองหมื่น สามหมื่น ไม่มีใครรู้ ไม่มีประวัติแน่นอนว่าสร้างเท่าไหร่ นะครับ ได้เหลือน้อยลงนะครับ เหลือน้อยลง ทางวัดนะครับ ก็มี ความต้องการที่จะสร้างเหรียญ รุ่น เพื่อที่จะทดแทนเหรียญรุ่นแรกที่ใกล้จะหมดนะครับ ก็เลยมีการนำบล็อกของรุ่นหนึ่งเนี่ย ไปจ้างโรงงานปั๊มนะครับ แล้วก็แกะด้านหลังใหม่เพื่อให้ไม่มี เพื่อให้ไม่เหมือนกับรุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับ จะได้เป็นรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นหนึ่งไปนะครับ หมดไปก็คือหมดไป ก็สร้างเหรียญรุ่นสองเพื่อไม่ให้ซ้ำกับรุ่นหนึ่งนะครับ ดังนั้นเหรียญรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองแยกดูง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังถ้าจำไม่ผิดมีหลายบล็อกมากนะครับ มีหลายบล็อกมากๆเลย หลวงพ่อแดงรุ่นสองน่าจะมีเกินแปดบล็อกนะครับ ทีนี้บล็อกที่นิยมสุดเขาเรียกว่าบล็อกสายฝนเฉียง นะครับบล็อกสายฝนเฉียงรุ่นสองที่นิยมที่สุดใบหน้าเหมือนรุ่นแรกความคมชัด ใกล้เคียงกับรุ่นแรกมากนะครับหรือว่าบางเหรียญเนี่ยหน้าเป็นรุ่นแรกเลยเหมือนรุ่นแรกเด๊ะเลยนะครับ ถ้าไม่พลิกหลังจะไม่รู้ ฝนเฉียงเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหลายแสนบาทนะเพราะว่ามีความ ความเหมือนกับรุ่นแรกแล้วก็ปั๊มถัดๆมาจากเหรียญรุ่นแรกเลยและบางคนเนี่ยได้เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรก และเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสองบล็อกฝนเฉียงมาพร้อมๆกัน นะครับดังนั้นจะให้พูดว่า เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสองบล็อกฝนเฉียงเนี่ย ก็คือได้รับความนิยมรองจากรุ่นแรก แค่รุ่นเดียวนะครับราคาจึง ไม่หนีจากรุ่นแรกสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ทีนี้บล็อกเนี่ยเป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับที่สองของรุ่นสอง นะครับความนิยมอันดับแรกคือฝนเฉียงความนิยมอันดับสองคือ ฝนข้างนะครับคำว่าฝนข้างคืออะไรถ้าเพื่อนๆลองชมดูนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีเส้นสายฝนวิ่ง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 คำว่าฝนข้างนั่นก็คือมีเส้นสายฝนวิ่งด้านข้าง นะครับวิ่งด้านข้างเหรียญเห็นไหม เส้นสายฝนวิ่งข้างเหรียญ ส่วนฝนเฉียงเส้นสายฝนจะวิ่งแนวนี้นะครับวิ่งแนวเฉียวอ่าแนวแนวเฉียงเนี่ยส่วนด้านหลังเนี่ยบล็อกเหมือนกันหมดเลยรูเจาะใกล้เคียงกันนะครับตัวตัดใกล้เคียงกัน เพียงแต่เส้นสายฝนที่ติดตรงนี้ อันนี้จะเป็นฝนที่ ติดอยู่ด้านข้างยัน นะครับถ้าฝนสายฝนเฉียงเนี่ยที่นิยมสุดเนี่ยจะวิ่งเฉียงด้านนี้นะครับแล้วก็ใบหน้าของท่านค่อนข้างจะคมชัดเหมือนรุ่นแรกมากๆส่วนอันเนี้ยก็เป็นพูดง่ายๆก็คือ ปั๊มถัดจากบล็อกฝนเฉียง ใบหน้าของท่านก็อาจจะมีเห็นไหมครับบริเวณหูตรงนี้อาจจะติดไม่ค่อยชัดแหละแต่ก็มีเค้าโครงของเหรียญความเป็นเหรียญรุ่นแรกอยู่นะครับ ที่ผมบอกไปว่าเหรียญบล็อกสายฝนเฉียงได้รับความนิยมสูงสุดนะครับราคาเล่นหาเกิน ห้าแสน บาทนะสวยๆนะครับส่วนอันนี้ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ประมาณหลักแสนนะครับแสนสองแสนนะครับขึ้นอยู่กับความสวยและความโด่งของจมูกนั่นเอง ส่วนใหญ่จะเจอ เหรียญที่จมูกค่อนข้างแบนแล้วก็ผ่านการใช้มานะครับที่เจอรมดำเต็มๆสวยๆลุ่งๆเนี่ยจะน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสองนะครับบล็อกอื่นๆอีก เจ็ดแปด บล็อกผมยังไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ายังไม่มีของให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวมีโอกาสก็จะนำมาให้ดู ในโอกาสถัดไป ทีนี้มาลง detail กันว่าเหรียญรุ่นสองบล็อกสายฝนเฉียงอ่าสายฝนข้างเนี่ย ดูยังไงนะครับดูยังไง อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมาถ้าเพื่อนๆมีนะครับมีเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ที่อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกแต่จริงๆไม่ใช่นะครับหรือว่าเอาไปให้เซียนที่ไหนดูแล้วตีเก๊ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นรุ่นสองแล้วเซียนเขาดูไม่เป็นนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นสองเนี่ยมีหลายบล็อกมากๆนะครับ จับหน้าเหรียญขึ้นมาดูนะครับบริเวณหูตรงนี้ของท่านติดไม่เต็มนะครับเหรียญรุ่นสองจะติดไม่ค่อยเต็ม สักเท่าไหร่นักนะครับ อ่าเห็นไหม เหรียญรุ่นสองจะติดไม่เต็ม บ่าเหรียญจะไม่มีนะครับ บ่าเหรียญจะไม่มีคำว่าบ่าเหรียญคือ ให้เพื่อนๆนึกถึงอินทนูนะ เวลาติดอินทนูของลูกเสือ หรือว่าเนตรนารีนะครับ จะมีความเป็นบ่าขึ้นมานูนขึ้นมา แต่อันเนี้ยจะไม่มี ก็จะตีเป็นรุ่นสอง พลิกด้านหลัง ถ้าเลขเจ็ดหางสั้นแบบนี้ มีร่องรอยสายฝนวิ่งอย่างนี้ หรือว่าวิ่งเฉียง นะครับ ก็ตีเป็นรุ่นสองเลยนะครับ แต่ให้ดูใบหน้าให้เป็นรุ่นแรกก่อนนะครับ รูเจาะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ มีรอยเจาะ ปิ้นแบบนี้นะครับ หูเหรียญปิ้นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ หูเหรียญปิ้นแบบนี้ทุกเหรียญ มีเส้น ให้เพื่อนดูนะครับ เส้นตรงนี้วิ่งพาดเห็นไหมครับ เป็นเส้นบังคับ คอเหรียญนะครับ เส้นบังคับคอเหรียญตรงนี้วิ่งพาด พอเจาะปึ้งเข้าไปปั๊บ ด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ปิ้นออกมาแบบนี้ และทุกเหรียญปิ้นในลักษณะนี้นะ ให้เพื่อนๆจำไว้เลยนะ เหรียญเก๊ถอดออกมาค่อนข้างดีและมีความใกล้เคียง แต่ที่เขาทำยังไม่ได้คือ เนื้อปลิ้นบริเวณขอบเหรียญอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกหลายจุดเลยที่เป็นเป็นเทคนิคการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของหูเหรียญจบไปนะ ให้เพื่อนๆดูธรรมชาติหูเหรียญเป็นแบบนี้ ต่อไป อีกจุดหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือให้มาดูเส้นสายฝนต้องคมชัด ยันต้องเป็นแท่งเต็มๆแบบนี้นะ เนื่องจากเป็นการแกะบล็อกใหม่ของเหรียญรุ่นสองดังนั้น จะต้องคมชัดแบบนี้นะครับ จะต้องคมชัด ดูเพื่อนๆลองดูนะ มันเป็นแท่งเลยนะครับ ยันเนี่ยเป็นแท่งขึ้นมาเลย ทีนี้อีกจุดหนึ่งลืมบอกไปว่าวิธีการแยกฝนเฉียงฝนตรง ในกรณีที่ด้านหลังอาจจะสึกไปมองไม่เห็นสายเส้นฝนนะครับ หรือว่ามีการใช้ไปเยอะๆเนี่ย ให้เพื่อนๆมาดู วงกลมตัวนี้นะ จุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้แยกดูว่าเป็นบล็อกอะไรในกรณีที่ พระอาจจะเปื้อนเยอะนะครับ มีคราบขี้ไคล นะครับ ขี้เหงื่อ หรือว่าถูกใช้บริเวณนี้ไปนะครับ ค่อนข้างจะสึก ให้เพื่อนๆดูวงกลมตรงนี้ ถ้าวงกลมตันตรงนี้จะเป็นสายฝนข้าง ถ้าวงกลมตรงนี้นะครับ เป็นกลวงนะครับ หมายถึงว่ามีรูตรงกลาง ก็จะเป็นสายฝนเฉียงนะครับ สายฝนเฉียงจะมีเส้นเฉียงอย่างนี้นะครับ วิ่งในแนวนี้อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ส่วนเลขเจ็ดอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ จุดที่หนึ่งชี้ไปแล้วหูเหรียญ อ่า จุดที่หนึ่งหน้าเหรียญ จุดที่สองหูเหรียญ จุดที่สามให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ไฮไลท์เลยนะ จำไว้นะครับ ไม่มีใครมาบอกกันง่ายๆนะครับ ลงสนามแล้ว เก๊เป็นเก๊นะครับ แล้วเหรียญ อ่า ของปลอมค่อนข้างเยอะนะ จุดเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะเพื่อนๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ฝนเฉียง นะครับ ฝนข้าง ให้มาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยบากของ ขอบตัดนะครับ ของขอบตัด บริเวณด้านล่างยอหญิง พลิกมาปั๊บเจอขอบแบบนี้นะครับ มีฟันอยู่สองฟันนะครับ มีฟันอยู่สองฟันตรงนี้ แท้เลย แต่ยังว่าอนาคตอาจจะมีของเก๊ที่เลียนแบบค่อนข้างเหมือน ก็ให้เพื่อนๆมาดูลักษณะความธรรมชาติของการปั๊มในยุค สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยคมตัดต้องหยาบ นะครับ รอยคมตัดต้องหยาบต้องไม่ละเอียด เป็นฟันเลยเพื่อนๆลองดูนะ ลองไล่คลิปดูนะครับ ผมเคยทำเหรียญหลายรุ่นแล้ว ลักษณะขอบตัดเป็นแบบนี้หมดแหละนะครับ เหรียญพ่อแดง ก็คือเป็นเป็นฟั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 นจะไม่เรียบจะไม่เป็นรางน้ำนะครับ จะไม่เรียบจะไม่เป็นรางน้ำ จุดนี้นะครับอ่ะ ชัดไหมอ่าเห็นไหม มันจะมีฟันอยู่สองฟันตรงนี้ แล้วก็ พูดง่ายๆคือมันจะเป็นรอยเว้าของของตัวตัดนั่นเองนะครับ จุดสังเกตจุดจ่ายตังเลย ปัจจุบันมีเก๊แต่ยังไม่เหมือน ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ฟันสองซี่เขายังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอบตัดส่วนใหญ่จะเป็นรางน้ำเป็นร่องนะครับ และขอบตัดจะละเอียด เหรียญนี้มีความพิเศษคือเนี่ย ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ยังอยู่เลยเนี่ย เขาเรียก ห่วงเหรียญนะครับ ห่วงเหรียญ จุดที่สามบอกไปแล้วนะครับ ก็คือการดูแท้เก๊ เริ่มต้นด้วยจุดสามจุดนี้ ต่อไป จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือเทคนิคการดู ถ้าจุดสองจุดนั้นดูแล้วโอเค ให้เพื่อนๆพลิกด้านหลังมาด้านนี้ เหรียญรุ่นนี้นะครับ บล็อกฝนข้าง ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ลักษณะหูเหรียญนะครับ ตัวตัดเนี่ย มันจะกินเข้าไปในตรงนี้นะครับ เป็นรอยเว้าย้อนนะครับ ย้อนเข้าไปในหูเหรียญ แล้วก็ถึงจะเว้าออกมา ด้านขวาเนี่ย จะต่ำ กว่าด้านซ้าย เห็นไหม ด้านขวาเนี่ยจะต่ำกว่าด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะกินลึกเข้าไปนะครับ ลึกกว่าด้านซ้าย ด้านซ้ายจะกินเข้าไปนิดเดียว อ่า ลองสังเกตดู ด้านซ้ายกินเข้าไปนิดเดียว ด้านขวาเนี่ยกินเข้าไปลึก แล้วก็ รอยเว้าเนี่ยจะใหญ่กว่า อ่า นี่จุดที่สี่แล้วนะ จุดจ่ายตังจุดที่สี่นะครับ วิธีการดูจุดที่สี่ จุดที่ห้าจุดสุดท้าย เอาแค่ห้าจุดพอ ดูเป็นจ่ายตังได้ นะครับ แล้วก็ขายได้แน่นอน เหรียญรุ่นนี้ได้หลุดกันเยอะนะ ผมเคยซื้อมาเหรียญพันขายไปหมื่นกว่าบาท ตอนประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ เขาตีเป็น เป็นรุ่นหลังนะครับ คนไม่รู้นะ ดูไม่เป็น จุดที่ห้า อ่า จุดสุดท้าย จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตดูนะ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมเข้าไปเห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ เห็นไหมอ่า นี่นี่นี่ ขอบตัดเนี่ย บริเวณหูเหรียญเนี่ยนะครับ ของบล็อกฝนข้างเนี่ย มันจะเป็นหลุมเข้าไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ ทำมือให้ดู อย่างนี้เลยนะครับ คล้ายๆตัว ยู นะครับ แต่คล้ายตัว ยู เข้าไป นี่เห็นไหม รู้สึกจะมีทั้งสองข้าง แต่จะดู ยากหน่อยนะครับ อ่ะดูข้างเดียวถ้ามีก็จบปิ้งเลยนี่เห็นไหมอ่านี่นี่นี่ มีรอยฟันลึกเข้าไปในเนื้อเหรียญนะครับในเนื้อเหรียญในขอบเหรียญเนี่ย ถ้ามีปั๊บจบครับไม่ต้องไปดูจุดอื่นแล้วนะครับ ถ้าห้าจุดนี้ได้ปั๊บจ่ายตังค์นะครับ จบเลย สภาพสวยๆก็เรียกกันเป็นแสนนะเห็นไหม นะครับ พอตัว U มันใหญ่ปั๊บมันก็เลยไปกินในส่วนของ เนื้อเหรียญหรือว่าขอบเหรียญ พอพลิกมาดูมันก็เลยจะเป็นตัว U ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็เลยเป็นเป็นร่องตรงนี้ร่องเป็น curve ตรงนี้นะครับ อ่าจบเลยนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับการลืมดู อันดับแรกดูใบหน้าให้เหมือนรุ่นแรกนะครับความคมชัดอาจจะไม่ถึงแต่ก็ให้เค้าโครงของตัวหนังสืออะไรให้เหมือนรุ่นแรกเหรียญจะไม่บวมพลิกกลับมาปั๊บดูเส้นสายฝนนะครับดูเส้นสายฝน ดูหูเหรียญหูเหรียญจะเป็นเอกลักษณ์มากๆมีเส้นคาดตรงนี้นะครับมีเส้นคาดตรงนี้มีเนื้อปลิ้นตรงนี้นะครับมีเนื้อปลิ้น เนื้อปลิ้นบริเวณรูเจาะต้องเป็นธรรมชาติแล้วก็นูนมากๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ สองจุดเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งให้มาดูว่านะครับตรงนี้ต้องตันนะบล็อกฝนข้างต้องตัน ตัวต่อไปนะครับให้มาดู ตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายจะต้องตื้นทางด้านขวาด้านด้านขวาจะลึกแล้วกินเข้าไปเนื้อเหรียญมากกว่าด้านซ้าย สี่จุดแล้วนะจุดสุดท้าย อ่าโทษทีสามจุดละ จุดที่สี่ ให้มาดูตรงยอหญิง ยอหญิงมีเนื้อ กินเข้ามาในเหรียญมีฟันแบบนี้ <coughs> นะครับ จุดที่สี่ผ่านไปจุดที่ห้าอ่าจุดที่ห้า ถ้าดูแล้วเว้าอย่างนี้ปั๊บจริงๆมันก็แท้แล้วแหละแต่เพื่อให้ความชัวร์นะครับเว้าแล้วมันต้องกินเข้ามาในหูเหรียญ เว้าแล้วต้องกินเข้าไปในเนื้อเหรียญ ถ้ากินเข้าไปในเนื้อเหรียญจุดที่ห้าปั๊บจ่ายตังค์จบครับ ปิดจ็อบได้เลย โอเค วันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับสอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสกันนะ สวยๆเล่นเป็นแสนนะครับใครมีส่งมาขายผมได้นะ เหรียญนี้เล่นกันหมื่นกว่าบาทหมื่นสี่หมื่นห้าได้อยู่นะครับสภาพนี้ คลิปนี้ก็ยาวพอละ ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวได้รุ่นไหนที่ เรียกว่ารุ่นไหนที่ หายากๆนะครับหรือว่ามีโอกาสได้รุ่นไหนก็แล้วแต่ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์คลิปให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามรับชมกันนะครับ เร็วๆนี้จะลงคลิปอีกนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะลง สักประมาณอาทิตย์ละ สองสาม คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ